นะครับถ้ามีอาการอย่างนั้นบอกพี่เลี้ยงนะให้พี่เลี้ยงแก้ไขให้ นะครับ ต่อไปเราก็จะไปด้านท่าคว่ำก่อนนะครับเชิญเลยครับนอนคว่ำเลย เตรียมโอมนะครับหายใจเข้าลึกๆผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายตัวเองผ่อนคลายกล้ามเนื้อบ่าหัวไหล่ หายใจเข้าลึกๆครับ โอ นะครับต่อไปนะครับเป็นท่าแรกนะครับท่าเปิดส้นเท้าจะมี3ท่านะครับต่อไปเราปฏิบัตินะครับให้ใช้มือซ้ายจับที่ข้อเท้าซ้ายด้านซ้ายนะครับอยู่ทางด้านนอกลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับ มือซ้ายจับที่ข้อเท้าซ้ายมือขวาจับที่ข้อเท้าทางด้านขวามือ จับส้นเท้าของข้างชนเข้าหากัน เช็คดูนะครับว่าเท้าซ้ายเท้าขวาสั้นยาว นะครับเช็คดูอย่างนี้ครับสังเกตดูได้เลยครับ ปกติคนถนัดขวานะครับขวาจะสั้นเพราะกล้ามเนื้อทั้งช่วงบ่าหัวไหล่อกเอวนะครับมันจะดึงแล้วตั้งแต่สะโพกน่องเนี่ยมันจะดึงอย่างนี้ในข้างนี้ก็เหมือนกันคนนี้ถนัดขวาได้เลยครับบอกได้เลยว่าถนัดขวานะจะสั้นประมาณเซนหนึ่ง นะครับได้อย่างครับต่อไปเลื่อนมือนะครับมาอยู่ที่ข้อเท้าเปิดส้นเท้านะครับในท่าที่สอง แบกนะครับโอ้ไม่เท้ากดลง นะครับสังเกตดูแล้วดึงนะครับให้เป็นแนว90องศา ได้ยังครับไปช้าๆก่อนครับครั้งแรกคนนะ จับแบก แล้วเปิด ต่อไปนะครับขั้นตอนที่3นะครับยกขึ้น ตั้งเป็นแนว90องศา ตั้งขึ้นเลยครับ แล้วให้เลื่อนมือนะมาอยู่ที่ปลายนิ้วก้อยของเราซ้ายขวาในปลายนิ้วก้อย แล้วนะครับแล้วกดลงแล้วก็ย่อตัวเอง เล็งไปดูในระดับสายตาของเราย่อนะครับย่อแล้วย่อเข่าตัวแล้วเลยคนที่นั่งกับพื้นให้พยายามชันเข่านะครับให้หาอะไรรองหัวเข่าด้วยมันจะเจ็บ แล้วย่อลง เล็งดูในระดับสายตาตัวเราเองข้างไหนสูงข้างไหนต่ำข้างที่3ต่อไปนะครับให้เราเลื่อนมือมาอีกครั้งนึงนะครับมาอยู่ที่ข้อเท้าเลื่อนมือเลยครับเลื่อนมือตัวเองมาอยู่ที่ข้อเท้า ดึงนับดึงให้เขาลอยนิดนึง เนี่ยให้ลักษณะหัวเข่าลอยขึ้นโยกซ้ายโยกขวาเหมือนเสียมเซียมซีนะโยกนี่ตรงๆนะโยกดึงก็มาหาเรา แล้วโยกซ้ายโยกขวาแล้วปล่อยวาง เหมือนเสียงเซียมซี สังเกตดูนะถ้ามันแบะอย่างนี้ก็ถือว่าปกติหมายถึงอะไรรู้ไหมครับ การใช้งานเริ่มเยอะขึ้นปกติจะเป็นอย่างนี้นะครับแนว90องศาที่นี้เริ่มมีการใช้งานเบ้าข้อจะหลวมขึ้นตรงนี้นะจะแบะออกนะเราก็สามารถกดได้เหมือนกันครับใช้ท่าแพทย์แผนไทยเลยผสมผสานเข้าไปได้นะครับต่อไป ตรวจเช็คส้นเท้า3ท่าเรียบร้อยแล้วต่อไปขึ้นมา ทางฝั่งด้านซ้ายมือของเรา นะฝั่งด้านซ้ายซ้ายมือนะครับอยู่ทางซ้ายมือของคนไข้ ซ้ายมือของเรา ให้เลื่อนเท้าเนี่ยมาอยู่เท้าซ้ายอยู่ด้านหน้าถ้าคนนั่งชันเข่านะให้หัวเข่ายืนลักษณะกันได้ถูกต้องแล้วถ้าก็เป็นเข่าลักษณะยืนเนี่ยใช้เป็น อย่างเงี้ยถ้าคนอยู่พื้นนะลักษณะเงี้ย นะชันเข่าลักษณะเงี้ย แล้วเราแต่งเสื้อให้ตึงๆนะครับแต่งเสื้อตึงก่อนลักษณะเห็นไหม ถ้าคนชันเข่านะถ้าไม่มีเตียงยืนแล้วเป็นลักษณะนี้ มันจะท่ามัน smooth หน่อยแล้วมือซ้ายอยู่ปกคอเสื้อเนี่ยลักษณะมือซ้าย วางปกคอเสื้ออยู่ช่วงทีหนึ่งเห็นไหมครับ มือขวานะใช้นิ้วชี้นิ้วกลางให้เสมอกัน ลูบลงมาครับตั้งแต่ที่หนึ่งถึงที่สองลงไปถึงกระดูก L5 ไล่ลงมา3รอบนะครับ แต่งเสื้อเพื่อนก่อนนะครับแต่งเสื้อเพื่อนตึงๆดึงเสื้อฮะดึงเสื้อคนไหนที่ไม่ได้ดึงเสื้อตึงๆก่อนแล้วเอามือ ไล่ลงมาครับขึ้นมา3รอบครบหรือยังครับ พอครบ3รอบขั้นต่อไปเราจะขึ้นมาเป็นท่า นวดคลายกล้ามเนื้อหลังนะครับ เวลาเราปฏิบัตินะครับให้เราใช้อุ้งมือเนี่ยทำวางเป็นตัว L เห็นไหม